ใครแม่งหมุนวะ <chuckles> ปาตาสุดยอดไปตานี้
กูไป
<chuckles> ไอ้เหี้ยต้องโทษไอ้คนหมุนไอ้ สัส <chuckles>
กูเปล่ากูเปล่า
มึงอะแหละ
แหม คนแรกเลย ทุกคนกำลังลงแบบเงียบๆเลย
<laughs> เฮียปอนโดนเสิร์ฟเอสเข้าไป
<laughs>
เนี่ยมันตบมาใส่กูเลย
<laughs> นึกว่าจะป้องกันตัวเองแบบป้องกันตัวเองอะไอ้เหี้ยแม่งเอาใส่คนอื่น
เออ
ไอ้เหี้ยโคตรเหี้ย
<laughs> เอา
เอาไปไม่จั่ว เรียบร้อย เอ เอฟ เค ไปแล้วนะกูว่า
อยู่อยู่
เรียบร้อย
อืมเรียบร้อยจริง
เน็ตตัด
มาแล้วมาแล้วมาแล้วอืม
เออ
เชี่ย ฮะได้อยู่
นั่น
อืมเจ็ดใบโถ
มันหมุนข้างไหนอ่ะ มันบอกปะ
หมุนตามลูกศรนี่ไงดูลูกศรดิ
ทำไมกูมาภาพไหนวะ
เห็นลูกศรที่มันหมุนวนไหมเออ
อืม
สามอย่างนั้นเหรอ
อืม อืม ขอบคุณมาก ขอบคุณมาก ขอบคุณมาก
เฮ้ยวันรอบนี้ไวไว้รอบนี้ไว
ใช่เปล่า
<laughs> นี่ไงเดี๋ยวคนละสามใบเนี่ย
ทำไม ไว้ตอนแรกนั่นแหละ <chuckles>
อืม อืม
ขอบคุณครับพี่
โอ้ ย
ไปเลยครับ เฮ้ย
เฮ้ย
หนานี้ เฮ้ย ยังไงปอนทำอะไรสักอย่างแล้ว อืม ทำไมเป็นกูที่จั่ววะ สีอะไรดีนะ
วัดใจเลยสามใบเนี่ยวัดใจเลย
เรื่องดีๆเรื่องดีๆยังไงก็มีคนชนะกูบอกเลย <laughs>
สีอะไรดีนะ
หนึ่งคน
อืม
อ้าว
แล้ว
เรียบร้อย
เอ้า
อะไรวะ ทำไมมีอ่ะ
ไอ้เหี้ยทำไมเป็นบวกวะไอ้สัตว์
ชงแม่นด้วย
นี่อย่างโกงอ่ะ
ขอบคุณครับพี่
ออกเลยปะเนี่ย